ลูกสมเด็จฮุนเซนนำเดินขบวนเอกภาพหลังเกิดความขัดแย้งชายแดนไทย ฮุนเซนย้ำต้องไม่ให้ใครรุกรานแม้แต่มิลลิเมตรเดียว ทางการกัมพูชาจัดการเดินขบวนเพื่อแสดงถึงความเป็นเอกภาพในชาติ หลังเกิดความขัดแย้งชายแดนกับไทย เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา สิบแปด มิถุนายน การเดินขบวนครั้งนี้จัดขึ้นในกรุงพนมเปญ เมืองหลวงของกัมพูชา ตั้งขบวนตั้งแต่ศูนย์นิทรรศการเกาะพิช ไปยังวิมานเอกราช ซึ่งเป็นอนุสาวรีย์ตั้งอยู่ใจกลางเมืองหลวง โดย Fresh News สื่อกัมพูชารายงานว่า ในช่วงหนึ่ง บุญราณี ภริยาของสมเด็จฮุนเซน ได้ออกมาต้อนรับมวลชนจากระเบียงหน้าบ้านพัก ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างเส้นทางเดินขบวนด้วย นี่เป็นงานที่จัดขึ้นโดยสหภาพคนหนุ่มสาวกัมพูชา หรือ ยู วาย เอฟ ซี ซึ่งมีนายฮุนมานี รองนายกรัฐมนตรี และเป็นบุตรชายอีกคนของสมเด็จฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเป็นประธาน นายฮุนมานีกล่าวต่อมวลชนที่ร่วมเดินขบวนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาว่า กัมพูชาต้องการแก้ปัญหาด้วยสันติ ภายใต้ความเคารพซึ่งกันและกันระหว่างสองประเทศ โดยต้องไม่เหยียดเชื้อชาติกัน เขาย้ำว่าการแสดงพลังครั้งนี้ไม่มีจุดมุ่งหมายเพื่อยกระดับสถานการณ์ชายแดน แต่มวลชนจำนวนมากที่เข้าร่วม เป็นการส่งข้อความถึงเจ้าหน้าที่ที่ประจำการชายแดนว่า มีคนจำนวนมากสนับสนุนอยู่ ขณะที่สมเด็จฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียเมื่อเช้าที่ผ่านมาระบุว่า นี่เป็นการมีส่วนร่วมของพ่อแม่พี่น้องจากทุกสารทิศ เพื่อสนับสนุนท่าทีของรัฐบาลกัมพูชา ในการแก้ปัญหาชายแดน และปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชา สมเด็จฮุนเซนย้ำว่า กัมพูชาไม่เคยอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนคนอื่นแม้แต่มิลลิเมตรเดียว แต่เราก็ต้องป้องกันไม่ให้ใครก็ตามรุกรานกัมพูชาแม้แต่มิลลิเมตรเดียวเช่นกัน เครดิตภาพกระทรวงข่าวสารกัมพูชา
ບໍລິສັດເພັດສຸກມີໄຊ ຈະເລີນຊັບ ຈຳກັດຜູ້ດຽວ, ບໍລິການກໍ່ສ້າງຄົບວົງຈອນ, ຮັບສຳຫຼວດພື້ນທີ່ກໍ່ສ້າງ ແລະ ໃຫ້ຄຳປຶກສາໂຄງການ, ຮັບອອກແບບໂຄງການຕ່າງໆ ທັງແບບ ສອງ ດີ ແລະ ສາມ ດີ, ການບໍລິການຄິດໄລ່ ແລະ ການປະເມີນໂຄງການກໍ່ສ້າງ, ຮັບເປັນທີ່ປຶກສາໂຄງການກໍ່ສ້າງຕ່າງໆ. ສຳລັບທ່ານໃດທີ່ສົນໃຈຢາກໃຊ້ບໍລິການກັບບໍລິສັດເພັດສຸກມີໄຊ ຈະເລີນຊັບ ຈຳກັດຜູ້ດຽວ, ສາມາດຕິດຕໍ່ທີ່ເບີ ສູນ ສອງ ສູນ ຫ້າ ຫ້າ ຫົກ ຫົກ ສອງ ສອງ ຫ້າ ຫ້າ ຫຼື ສູນ ສອງ ສູນ ເຈັດ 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 ຫົກ ສີ່ ຫ້າ ໜຶ່ງ ຫຼືທ່ານຈະເຂົ້າໄປເບິ່ງຜົນງານທີ່ຜ່ານມາຂອງບໍລິສັດພວກເຮົາໄດ້ທີ່ແຟນເພຈບໍລິສັດ ພີ ເອສ ເອັມ ຊີ ຈຳກັດ.